โอ้ โอ้ละเนาะ แก้มเป็นแวนขั้นแก้มอายเป็นแวนเบ้าน้ำข้นบ่แมนมันหุ่มพื้นย่อตูเป็นจิกูซ้ำตายซ้ายอับปีนังเข้มไปหาเล่มของเศษไปเป็นเปรตน้ำหีแล้วหนีไปว่นกะลีมันดูคักเอานีแพ้นอกทำเวนโรคน้องในกินเอ็นจนไปเจยบ่ปุ่งมึงตายบ่ โอ้ยน้อ นวลเอ้ย แม่นว่า เดี๋ยวนี้การฟังลำฟังให้มันสุดสาวลำไปยาวยี่ยาวสาวบ่ทุกตัวหนาฟังแล้วให้ห้ำฮ้อนบ้านเมืองเฮาสี่จรขึ้นสู่ความเจริญเงินคำของแนวขืนกำมังมีมาแล้วแนวกาดำกะขาวได้สมัยมันมาฮอดซีอาโตเข้ารวมร่วมด้วยก็สวยไทยสมัยคนสูงขึ้นเงินทองก็มีมังขายอีหยังตั้งแต่ได้เงินใส่กะบ่จุนขายอีหยังยังบ่ปันขายก้นขนละวนเป็นหมื่นหมื่นบ่ลงทุนพอทองเฟืองขายได้มันสู่วันพันเงินพันเขาหาได้บ่พ่อโมงเป็นตานายสงสารหลายแต่ผู้ใส่ทำงานจุนนาแลเงินสิใส่กะบ่มีเต็มที่คนคืออ้ายใส่หมอลำบัดแหงติวหมอลำหิวหอดแบ่งเป็นให้กว่าสุอันเข้าซาตาแม่ยิ่งขึ้นไหลน้องคือน้ำแกงผู้ใส่แข็งเสียแต่แบงแข็งไว้กะบ่ฟังแข็งใส่หนังแปะซีนกินเอ็นจนว่าจอยซาตาไส้นับมือคอยเอ็นน้อยบ่ทอเขาพวกฝรั่งไหลมาเข้าเมืองไทยมันได้ส่วนพวกผู้ยิ่งผู้ลังคนเขามวนขายแต่มุ่นแม่ให้เงินใส่กะบ่จนพวกผู้ยิ่งผู้ลังคนป๋าผัวทิ่มไปนอนน้ำพวกฝรั่งเมียหมอลำผู้จังอายระวังไว้คอยรักษามันสิป้าต้นอายไส้หมอลำเลี้ยงลูกอ่อนเขาอ่อนซ่อนหอแบ่งเงินใส่บัดใหญ่ยาวตั้งแต่ก่อนเห็นผู้สาวเขาเล่นผัดนินท่าดูมินบัดเขามีทรัพย์สินเกิดมีความยกย่องไพ่ไทยจังว่าดีการที่หาเงินได้หาทั้งใดจะได้หุ่มไข่ก็ลักแลปุ่นจับได้ใส่ตารางบุญเพ่งนางขอย่องบตีเตียนจากไฟขั้นในบุญเพ่งตีตีแต่ของหมอลำผู้ใส่ตีตั้งแต่อันนั้นบ่สมดามบอนสีสมในเบื้องต้นเนี่ยขอโทษทั้งก่อนบุญเพ่งนางเก่าคำแถลงสีตกมาในสมัยนี้ผู้ยิ่งดีมีค่าหาเงินทองสะดวกซ้ำบ่คือลำดังไส้เบาทอนี้นั่นพ่อสู่กันฟังจากก่อนหลังหนผู้ฟังมันลาพากันเขาเดินดุงส้มป่าพระอาทิตย์บ่แจ้งเงาไม่เลื่อมบังสีหน้านวลมวนไว้ซาก่อน